มาค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เดือนธันวาคมนะคะ เช็คดวงรายเดือนการเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้ว 2568 นะคะอลิสเปิด2สำรับนะคะสำรับเนี่ยนะเป็นดวงภาพรวมๆเลยนะคะสำรับที่ 2 เป็นเรื่องความรักนะดูได้ทั้งลัคนานะคะ แล้วก็ราศีนะคะ ถ้าสมมติใครรู้เวลาเกิดอะอยากแนะนำให้ดูลัคนาดีกว่า แต่ถ้าใครไม่รู้เนี่ยไม่เป็นไรเลยดูแบบราศีนะคะได้ มีไพ่ของ Justice เนี่ย เป็นไพ่ประจำตัวชาวลัคนาราศีตุลขึ้นมาด้วย โอเคนั่นอลิสขอ 10 ใบเลยกันนะคะ เรื่องงานเด่นฮะชาวตุล เรื่องงานค่ะ ภาพรวมๆนะอุ้ยแล้ว ได้ไพ่ The Sun ได้ไพ่ The Sun ได้ไพ่ The Sun อัศวินถือเหรียญ ถ้าถามว่า 10 ใบเนี่ย เรื่องไหนเด่นที่สุดต้องบอกว่าเป็นเรื่องงาน เนี่ยไพ่เกี่ยวกับงานอะขึ้นมาหมดเลย ไม้เท้าอะขึ้นมาเยอะขนาดนี้ เวลาเห็นดอกไม้สำหรับนี้ดูยากนิดนึงนะคะ เป็นไพ่ของแบบ Alice in Wonderland นะ ไม้เท้าดอกไม้เนี่ยคือไม้เท้านะคะ คือคทา แล้วดูสีขึ้นมากี่ใบ 1 2 3 4 5 ขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะคะ จาก 78 ใบอะขึ้นมาครึ่งหนึ่งจาก 10 ใบนี้มีไพ่ Major หลัก มีไพ่ Fool มีไพ่ Justice มีไพ่ The Sun นะคะ มีไพ่บุคคล มีเด็กกับมีอัศวินขึ้นมา เพราะฉะนั้นเรื่องที่โดดเด่นคือเรื่องการงาน แต่อลิสขอพูดภาพรวมๆ เพราะอันนี้เป็นดวงภาพรวมนะคะ ดูได้ผู้หญิงผู้ชายดูได้นะคะคือการได้รับข้อแรกโอกาสจุดเริ่มต้นนะคะ หรือว่าปัญหาที่ติดขัดทุกอย่างในชีวิตของคุณนะมันมีเกณฑ์ได้ราบรื่นอย่างไพ่ของหนึ่งเนี่ยเลขหนึ่งหนึ่งคทาเนี่ยเวลาเลขหนึ่งมันขึ้นมาคือจุดเริ่มต้นคือโอกาสใหม่ๆ ความสำเร็จใหม่ๆนะคะคทาคือภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ การงานหน้าที่ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเดือนธันวาคมนี้ ถ้าคุณได้ทิ้งสมัครใบสมัครเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องงาน คุณมีเกณฑ์ได้เรียกตัวนะคะ แต่คุณต้องทำเต็มที่ด้วยนะคะ ถูกเรียกตัวไปแล้วไพ่ฟูเนี่ยมันคือไพ่ของการเริ่มต้นบางอย่าง ที่ใหม่งานใหม่ได้พบเจอสภาพสังคมแวดล้อมผู้ร่วมงานใหม่ๆได้นะคะ หรือว่าเป็นไพ่ของคนที่รู้สึกว่าฉันไม่อยากที่จะทำงานที่เดิมแล้ว ออกมาเป็นอิสระดีกว่า ไพ่ฟูเนี่ยมันเป็นไพ่ของคนรักอิสระ อาชีพเสริมอาชีพอิสระ หรือว่าบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นงานที่ตัวเองชอบ งานที่ตัวเองถนัด งานที่ตัวเองสนใจ งานประจำก็ได้หรือว่าเป็นงานอิสระก็ได้นะคะ เพราะอันนี้อย่างที่บอกเลยเป็นภาพรวมเนี่ยแล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นด้วย เพราะอย่างที่บอกเวลาเลขหนึ่งมันขึ้นมาคือจุดเริ่มต้นอะไรบางอย่างนะเหนื่อยไหมเหนื่อยมันไม่ง่ายอย่างที่คุณคิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการจะทำเนี่ยเพราะ10ไม้เท้าเนี่ย10ไม้เท้าไม้เท้ามันเยอะที่สุด แล้วอย่างที่บอกไม้เท้ามันคือภาระความรับผิดชอบ เหมือน การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆสักอย่างหนึ่ง หรือว่างานที่คุณทำอยู่ณปัจจุบันเนี่ยมันมีภาระค่อนข้างเยอะ แต่ว่าโชคดีที่ว่า พลังงานภาพรวมมันขึ้นมาเอารวมเลยนะ มันคือไพ่ของความสำเร็จทั้งหมดเลยนะไพ่ของความสำเร็จนะ คือไพ่ของ Justice อย่างเงี้ยไพ่ของหนึ่งไม้เท้าไพ่ของ The Sun โอ้ The Sun มันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับเลย เป็นไพ่ A บวกบวกเลยนะคะ ปัญหาอุปสรรค สิ่งที่มันคลุมเครือไม่แน่ชัด ความอึดอัดความเหนื่อยนะคะ มันราบรื่น มันได้แก้ไขปัญหาไปได้ The Sun ขึ้นมาเนี่ยนะ มันไม่ใช่ไพ่ของแบบ คุณจะได้รับ อะไรมาง่ายๆนะ แต่มันคือไพ่ของคนดวงเฮงอะดวงเฮง เช่นแบบ เนี่ย ไปที่เนี่ย เอกสารนั้นเนี่ยมันติดขัดจังเลย เขาจะเซ็นไม่เซ็นนะคะ อนุมัติไม่อนุมัติ แล้วคุณไม่ได้คาดคิดเอ้ย แล้วเขาเซ็นเฉยเลยนะคะ อย่างเงี้ย หรือว่าปัญหาติดขัดทั้งเรื่องงานการใช้ชีวิต ล่อแร่เต็มทีและไม่ไหวแล้วนะคะ แล้วมันได้อย่าง justice ขึ้นมาเนี่ย ไพ่ประจำตัวชาวลัคนาราศีตุลด้วย โดดเด่นที่สุดเกี่ยวกับเรื่องงานนะ justice นะคะ ขึ้นมา คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ทำเอกสารนิติกรรมบางอย่าง บางอย่างเกี่ยวกับข้อกฎหมายก็ได้อะคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับ ทนายความตุลาการผู้พิพากษาหรือว่างานเอกสารทั้งหมดนะคะ justice ขึ้นมา การ สอบทุกอย่าง สัมภาษณ์เลื่อนขั้นเนี่ยสอบบรรจุทุกอย่าง มีเกณฑ์ที่จะได้ราบรื่นเราไพ่ของความราบรื่นนะ เป็นไพ่ห้าขอโทษค่ะ เป็นไพ่ของ8ไม้เท้า8ไม้เท้าเนี่ย คือทุกอย่างราบรื่น ปัญหามันต้องมี แต่ว่ามันมีเกณฑ์ได้แก้ไข มันมีเกณฑ์ได้แบบ ทุกอย่างมันคุณไม่ได้คิดว่าเอ้ยมันจะไปต่อได้ มันไปต่อ การต่อยอดบางอย่าง การที่คุณ รู้สึกว่างานเนี้ย มันมีจุดเล็กๆที่คุณไม่สามารถไปต่อได้แล้วมันสามารถที่จะขยับขยายเพิ่มเติมได้ เป็นไพ่ของการเดินทางได้นะคะ ไพ่ใบเนี้ย การเดินทางโดยเฉพาะการเดินทางโดยเครื่องบิน เพราะฉะนั้นเนี่ย ใคร ต้องการย้ายโยกย้ายจะในจะนอกประเทศนะ หรือว่าการได้รับข่าวดี คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้รับการติดต่อจากคนรักก็ได้นะคะ ใครรออยู่จากที่ทำงาน จากบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่มันสำคัญกับคุณมากๆ แล้วรอเอ้ยเมื่อไหร่เขาจะติดต่อมาสักทีนะ มันคือการได้รับการติดต่อข่าวสารแล้วส่วนใหญ่เป็นข่าวดี นะคะ จากพวกแบบจดหมายอีเมลต่างๆนะคะ text message จาก LINE อะไรพวกนี้ WhatsApp นะคะคือได้หมดเลยนะ เป็นไพ่ของการติดต่อ ถ้าสมมติเป็นความรักอย่างเงี้ยคือรักออนไลน์นะไพ่ใบนี้นะคะ มีไพ่ของ7นะคะ7ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย ปัญหามีทางแก้เสมอ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยนะ เป็นตัวชาวตุลเองนะ เป็นตัวชาวตุลเพราะว่า ถ้าใบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันคือยืนหยัดด้วยตัวของตัวเอง ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเอง มันเหนื่อยแหละ แต่ว่ามันมีเกณฑ์ได้สำเร็จนะคะไพ่ดีนะ มันอาจจะมีไพ่แบบว่าความเหนื่อยขึ้นมาก็จริง เพราะเวลาไพ่ไม้เท้าขึ้นมาบางทีมันเป็นความเหนื่อยอย่างไพ่ของ10ไม้เท้าอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าไพ่พลังงานภาพรวมเนี่ย มันคือเจออุปสรรค แล้วมันผ่านพ้นมันราบรื่นนะ มีไพ่ของคิงถือไม้เท้าด้วยเนี่ย คือการเจรจาสำเร็จ การได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะได้ การได้รับโอกาสการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการเงิน นะได้ค่ะ มีไพ่อัศวินเนี่ยถือเหรียญนะอลิสขอ เป็นไพ่ความรักนะคะ ไพ่ความรักชาวตุลนะ เพราะว่าถ้าไม่เปิดบางทีไม่ได้เปิดด้านความรักไง เพราะว่าอลิสดูภาพจริงๆดูภาพรวมมากกว่า10ใบอะด้านไหนโดดเด่นอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าก็แบบคนจะทวงว่าแบบ เปิดด้านความรักเดียวๆได้ไหมมาได้ เพราะฉะนั้นเรื่องที่มันโดดเด่นภาพรวมๆนะ อุปสรรคเข้ามามีเกณฑ์ได้คลี่คลาย มีเกณฑ์ได้ปลดล็อก มีเกณฑ์ได้หาคำตอบเจอ ไม่ว่างานเงินความรักชีวิตของคุณ เพราะว่าไพ่เดอะซันเนี่ย มันคือไพ่ของดาวอาทิตย์ มันคือแสงสว่าง โอเค มาในด้านความรักนะคะ เด็กถือถ้วยกำลังจะไปเที่ยวกันหรือคนที่มีแฟน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น บางทีก็ปล่อยปล่อยวางนะคะ เอาหูไปนาเอาตาไปไล่เขาอย่างเงี้ยไหมปิดหูปิดตาไปข้างหนึ่งบ้างนะคะ อย่าทะเลาะกันช่วงสิ้นปี มีไพ่เดสขึ้นมา โอเคค่ะ 2ดาบ ไพ่ World ต่างประเทศแฮะ โอเค High Priestess รวมๆเนี่ยนะ ในด้านความรัก เด็กถือถ้วยขึ้นมาเนี่ย เอาคนแต่งงาน เอาคนมีแฟนอยู่ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปท่องเที่ยว เด็กถือถ้วยเนี่ยมันจะเน้นในแบบ ธรรมชาติ ป่าเขาลำเนาไพรนะคะ World เนี่ยเป็นไพ่ต่างประเทศ คือส่วนใหญ่เนี่ยนะ พลังงานแบบนี้มันขึ้นมาเนี่ย คือปล่อยปัญหามันมีอ่ะ อย่าไปย้ำคิดย้ำทำ อย่าไปแบบขุดเรื่องอดีต แล้วมาแบบทำให้มันทะเลาะ ทำให้มันแยกกัน อะไรปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางนะคะ หรือว่า มีอะไรในใจ แล้วอยากที่จะพูด อย่า อย่าเก็บเอาไว้ พูดออกมาดีกว่า ไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นปัญหาสะสม หรือว่าคุณมีคำถาม อะไรบางอย่างเกี่ยวกับแฟนของคุณน่ะ เฮ้ย 2 เดือนเดือนที่แล้ว แล้วแบบเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณไม่ถามสักที แล้วคุณมานั่งทุกข์กับตัวเองอะหรือว่ามีปัญหาอะไรกันอยากให้แฟนปรับปรุงตัวในเรื่องบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยมันคือพลังงานแบบนี้เลย พูดออกมาดีกว่า หรือว่าถ้าบางคนคิดว่าปล่อยวางได้ เราก็แบบผ่านๆมันไปช่างมันนะคะ ไม่อยากไปแซะเรื่องเดิมอะไรเรื่องเดิมแล้ว ก็ปล่อยมันไปแล้วชีวิตมันจะราบรื่นมีความสุขมากกว่าที่จะมานั่งทะเลาะกันนะนะหกดาบเนี่ยเวลามันขึ้นมาพลังงานเด่นนะคะ คือบางทีไม่ต้องพูดอะไรมากปัญหามันจะคลี่คลายโดยตัวของตัวมันเองหรือว่าอ่ะจับมือกันแล้วก็ มองไปข้างหน้าดีกว่า เรื่องเก่าๆจบไปไม่เป็นไรนะคะ เรื่องที่มีอยู่ช่างมันถ้ามันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรมากมายนะ ต้องพูดแบบนี้นะคะ แต่ ปัญหาเนี่ยทุกคู่มันมีอยู่แล้วไงนะคะ แล้วแต่คนจะมอง ส่วนสำหรับคนโสดเลยเนี่ย จะบอกว่าอะไรจะบอก ชาวตุลเนี่ยก็ยังมีดวงทางด้านความรัก แต่บางคนไม่เห็นเจอเลยอะไรอย่างเงี้ย บางทีอย่าไปเร่งมัน ให้มันเป็นไปตามอลิยังเชื่อในกฎธรรมชาติกฎแรงดึงดูดกฎแรงของจักรวาลนะบางทีไปเร่งอะไรมากๆ แล้วมันยังไม่ถึงตาเราอะมันยังไม่ถึงดวงที่แบบว่าดวงชาวตุลเหมือนกันทำไมเขาได้เจอทำไมเราไม่ได้เจอ แต่อย่างที่บอกดวงคนเรามันไม่เหมือนกันต่อให้เกิดในลัคนาราศีเดียวกันน่ะบางคนเขามีเกณฑ์ได้เจอก็จริงแต่เขาอาจจะจบไปแล้วก็ได้เขาอาจจะไม่ได้เจอความรักที่ดีก็ได้นะบางคนแบบเจอไวอลิสเคยดูดวงว่าเจอไวจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจบ แล้วก็จบกันอย่างรวดเร็ว แต่บางคนอ่ะโอ้โหกว่าจะได้เจอเป็นปีๆแล้วก็ยังไม่ได้เจอ แต่ว่าพอเจอแล้วโอ้โหอยู่กันยืดมากเลยนะคะ ก็เนี่ยไพ่พลังงานแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเร่งรีบอะไรมากมายนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบคนที่มีความใกล้เคียงกับคุณ ใกล้เคียงชาวตุลเนี่ยเป็นชาวธาตุลมนะคะ เป็นชาวธาตุลมมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำลัคนาราศี ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวด้านความรักนะคะ การมีเสน่ห์อะไรแบบนี้เนี่ย มีไพ่ของ High Priestess ขึ้นมา คุณอาจจะได้พบเจอคนที่มีความใกล้เคียงกัน เช่นอาจจะชอบความแบบ ความสบายนะคะ หรือว่ามีความ friendly มีความ introvert อยู่ในตัว แต่ว่าก็สามารถเข้าสังคมได้ดี มีรสนิยมในการแต่งตัวนะคะ เป็นคนนิ่งๆ แต่ก็ไม่ได้เป็นคนเคร่งขรึมหรือว่า กระโชกโฮกฮากคือมีความเป็นคล้ายๆกับชาวตุลนะคะจะผู้หญิงผู้ชายนะคะ ได้ถ้าสมมติคุณได้พบเจอในช่วงเดือนธันวานะ จะเป็นพลังงานในลักษณะแบบนี้หรือว่า เดินทางมาจากแดนไกลก็ได้ เพราะว่ามันมีไพ่ World เนี่ยขึ้นมาค่ะนะโอเคค่ะ วันนี้จบแล้วนะคะคร่าวๆนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ขอบคุณค่ะ